คุณเคยดูหนังสงครามแล้วพบว่าตัวเองหลงใหลในอาวุธมากกว่าพล็อตเรื่องหรือไม่ ความรู้สึกนั้นเมื่อได้เห็นทหารจับปืนไรเฟิลดาบฟาดฟันกันกลางสนามรบหรือเสียงคำรามของปืนใหญ่ที่ยิงออกไปบางครั้งอาจเป็นสิ่งที่ทำให้หนังสงครามเรื่องหนึ่งน่าจดจำที่สุด วันนี้เราจะพาคุณดำดิ่งไปกับอาวุธที่มีชื่อเสียงที่สุดจากหนังสงครามเหล่าอาวุธที่ไม่ได้แค่ช่วยขับเคลื่อนเนื้อเรื่อง แต่ยังทิ้งร่องรอยไว้ในใจผู้ชมทั่วโลกสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เพียงอุปกรณ์ประกอบฉากแต่แทบจะเป็นตัวละครหนึ่งที่กำหนดทิศทางของเรื่องราว สร้างความตื่นเต้นและปลุกเร้าจินตนาการของผู้คนหลายยุคหลายสมัยอยู่กับผมตลอดการเดินทางครั้งนี้ เพราะท้ายที่สุดแล้วคุณจะมองเห็นว่าอาวุธเหล่านี้ไม่ใช่แค่เครื่องมือสำหรับการต่อสู้ แต่เป็นสัญลักษณ์อันยิ่งใหญ่ของการเล่าเรื่องในโลกภาพยนตร์เมื่อพูดถึงอาวุธที่มีชื่อเสียงจากหนังสงคราม สิ่งแรกที่มักจะผุดขึ้นมาในใจคือปืนไรเฟิลลองคิดถึงปืนไรเฟิลแนมหนึ่งแกลุงที่โด่งดังในหนังอย่าง Saving Private Ryan เสียงปิงที่ดังขึ้นเมื่อแมกกาซีนดีดออกกลายเป็นเสียงที่ถูกจารึกไว้ในประวัติศาสตร์ภาพยนตร์ มันไม่ใช่แค่ปืนธรรมดา แต่มันคือสัญลักษณ์ของสงครามโลกครั้งที่สองของการต่อสู้และการเสียสละ เมื่อเห็นทอมแฮงค์นำทหารของเขาโดยมีปืนเหล่านี้อยู่ในมือคุณจะรู้สึกขนลุกทันที เพราะคุณรู้ว่าปืนนั้นไม่ได้เป็นเพียงแค่เหล็กชิ้นหนึ่ง แต่คือชิ้นส่วนทางประวัติศาสตร์ที่ถูกนำกลับมาสู่จอภาพยนตร์เปรียบเทียบกับอาวุธสมัยใหม่ที่ปรากฏในหนังอย่าง Black Hawk Down หรือ Maverick Sniper ที่มีปืนM4และปืนซุ่มยิงถูกถ่ายทอดด้วยความสมจริงสูงสุด สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่แค่อุปกรณ์ประกอบ แต่สะท้อนให้เห็นถึงวิวัฒนาการของสงครามจากศตวรรษที่ 20 มาสู่การต่อสู้ยุคใหม่ทำให้ผู้ชมสัมผัสถึงอันตรายและความเข้มข้นในแต่ละภารกิจได้อย่างลึกซึ้งแต่มันไม่ได้มีแค่ปืน หนังสงครามยังมักจะยกย่องความโหดร้ายของอาวุธ ระยะประชิดหนึ่งในตัวอย่างที่โดดเด่นคือจ่าเบรฮอที่วิลเลียมวาร์จะใช้ดาบเคลมอร์อันใหญ่โต แม้ว่าหนังเรื่องนั้นจะผสมผสานระหว่างประวัติศาสตร์กับความบันเทิง แต่ภาพของแมลกิบซือที่ชูดาบอันมหึมาแล้วพอเข้าสู่สนามรบกลายเป็นภาพจำของเสรีภาพและการกบฏเช่นเดียวกับในหนังที่เล่าถึงยุคโบราณอย่าง ทรอยหรือ 300 ที่มีการนำเสนอหอกดาบและโล่ด้วยความอลังการอาวุธของชาวสปาร์ตันไม่ได้ถูกใช้แค่เพื่อสู้ แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของวินัยความสามัคคีและความกล้าหาญการปะทะกันของดาบที่ถูกถ่ายทอดด้วยภาพสโลโมชั่นและมุมกล้องที่ดรามาติกทำให้ผู้ชมแทบลืมหายใจ และทำให้อาวุธเหล่านี้กลายเป็นส่วนหนึ่งของการเล่าเรื่องปืนกลก็เป็นอีกหนึ่งอาวุธที่มีบทบาทสำคัญในหนังสงคราม โดยเฉพาะหนังที่ว่าด้วยศตวรรษที่ 20 เช่นปืนกลM60ใน Full Metal Jacket หรือ Browning 50 ที่ปรากฏอยู่ในหนังสงครามโลกครั้งที่ 2 และเวียดนามมากมาย ปืนกลเหล่านี้ถูกถ่ายทอดในฉากที่กวาดล้างศัตรูเป็นจำนวนมาก สร้างฉากอันน่ากลัวที่ทั้งดึงดูดและสะเทือนใจผู้ชมมันไม่ได้เป็นแค่เครื่องมือทำลายล้าง แต่ยังเป็นอุปกรณ์ทางภาพยนตร์ที่ใช้เพื่อแสดงถึงความโกลาหลและพลังทำลายล้างหนึ่งในฉากที่น่าจดจำที่สุดคือใน อพาคาริสโนที่เฮลิคอปเตอร์โจมตีพร้อมๆกับเปิดเพลงและดูดาแวควิสของวากเนอร์ฉากนั้นกลายเป็นตำนานที่พิสูจน์ว่าการผสมผสานระหว่างอาวุธและดนตรีสามารถสร้างความยิ่งใหญ่ได้เพียงแต่อย่าลืมบทบาทของปืนใหญ่และรถถังที่มักจะถูกถ่ายทอดออกมาเป็นสัตว์ประหลาดบนสนามรบรถถังเชอร์แมนในฟีรีที่แบล็กเกียร์แสดงนำถ่ายทอดให้เราเห็นสงครามหุ้มเกราะในสงครามโลกครั้งที่สองอย่างสมจริงที่สุดมันไม่ใช่เครื่องจักรที่หรูหราแต่คืออาวุธที่หนักหน่วงเสียงดังและน่าหวาดกลัว อาวุธที่ติดตั้งอยู่บนรถถังเหล่านี้ไม่ใช่แค่เพื่อการต่อสู้แต่มันคือสัญลักษณ์ของการเอาตัวรอด ความสามัคคีและความโหดร้ายในการสู้รบเทียบกับรถถังแท้กีของเยอรมันที่มักถูกถ่ายทอดว่าแทบจะอยู่ยงคงกระพัน การดวลกันระหว่างเวเบิร์นและแทกีจึงไม่ได้เป็นเพียงการประลองพลังทำลายล้าง แต่คือการสะท้อนถึงจิตวิญญาณของทหารที่ควบคุมมันหนึ่งในอาวุธที่น่าจดจำที่สุดในโลกภาพยนตร์คงหนีไม่พ้นธนูและลูกศร ตั้งแต่หนังโบราณไปจนถึงแฟนตาซีธนูมักถูกใช้เพื่อสื่อถึงความแม่นยำความอดทนและทักษะร้ายแรง เช่นโฟราโดโบโมในบทแรกเรสจาก The Lord of the Rings แม้ว่าจะไม่ใช่หนังสงครามประวัติศาสตร์ แต่การยิงธนูอย่างรวดเร็วของเขาก็ทำให้ธนูกลายเป็นอาวุธที่เจ๋งที่สุดชนิดหนึ่งในประวัติศาสตร์ภาพยนตร์ ในบริบทที่สมจริงกว่านั้นธนูปรากฏในหนังที่เล่าถึงวัฒนธรรมโบราณเช่นในฮีโร่หรือแรคลิฟที่เสียงลูกศรนับพันพุ่งลงมาใส่ศัตรูสร้างความอลังการที่ไม่แพ้ฉากยิงปืนสมัยใหม่ เรายังไม่สามารถมองข้ามบทบาทของระเบิดและวัตถุระเบิดได้ ระเบิดมือในซีรีส์พีอาร์สีแฟลหรือเพื่อภูมิสามารถเปลี่ยนแปลงทิศทางของการต่อสู้ได้ในพริบตาเดียววัตถุระเบิดเหล่านี้มักถูกใช้เป็นเครื่องมือทางการเล่าเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นการโยนระเบิดครั้งสุดท้ายของทหารผู้สิ้นหวังหรือการเงียบงันก่อนกับดักระเบิดจะทำงาน อาวุธเหล่านี้สะท้อนถึงความไม่แน่นอนและความโกลาหลที่เพิ่มความตึงเครียดให้กับผู้ชมอาวุธทางอากาศก็สร้างความยิ่งใหญ่ในภาพยนตร์เช่นกัน การดวลกันกลางเวหาของเครื่องบินสปิตแฟนในเดินคัสแสดงถึงความสง่างามและอันตรายของการรบในท้องฟ้า เครื่องบินทิ้งระเบิดที่ปรากฏในเมมฟิสเบลหรือเพิร์ลฮาร์เบอร์ทำให้ผู้ชมได้เห็นการทำลายล้างจากมุมสูงที่ทั้งน่าทึ่งและน่าขนลุก เฮลิคอปเตอร์-1 PV ในหนังสงครามเวียดนามกลายเป็นสัญลักษณ์ประจำยุคสมัยเสียงและรูปร่างของมันถูกจารึกไว้ในภาษาภาพยนตร์ของสงครามหลายครั้งอาวุธในหนังสงครามถูกทำให้เกินจริงหรือโรแมนติกเกินกว่าความเป็นจริง อย่างดาบซามูไรในบาสซับแรที่ถูกถ่ายทอดด้วยความเคารพราวกับเป็นของศักดิ์สิทธิ์แม้ความจริงการต่อสู้ด้วยดาบนั้นโหดร้าย แต่ภาพยนตร์ก็ยกระดับให้มันกลายเป็นบทกวีแห่งการต่อสู้เช่นเดียวกับปืนพ่นไฟใน Inglourious Basterds ที่ไม่ได้ถูกใช้เพียงเพื่อรบแต่เพื่อสร้างฉากที่ผู้ชมไม่อาจลืมเลือนแม้ แต่ในหนังสงครามแฟนตาซีหรือไซไฟ อาวุธก็ยังคงมีบทบาทแอสโซใน Star Wars แม้จะไม่ใช่อาวุธจริงในประวัติศาสตร์ แต่ก็ได้รับแรงบันดาลใจมาจากดาบซามูไร และกลายเป็นหนึ่งในอาวุธที่มีชื่อเสียงที่สุดในโลกภาพยนตร์พวกมันพิสูจน์ว่าไม่ใช่แค่อาวุธจริงเท่านั้นที่ดึงดูดผู้ชม แต่ยังรวมถึงอาวุธที่ถูกสร้างขึ้นจากจินตนาการที่สะท้อนธีมสงครามเกียรติยศและการทำลายล้างสิ่งที่ทำให้อาวุธเหล่านี้มีชื่อเสียงไม่ใช่แค่พลังหรือรูปลักษณ์ แต่คือวิธีที่ผู้สร้างหนังนำมันมาเชื่อมโยงกับหัวใจของเรื่องราวปืนไรเฟิลในมือทหารที่หวาดกลัว ดาบที่ปะทะกับศัตรูที่เหนือกว่ารถถังที่เคลื่อนตัวช้าๆผ่านสนามรบที่ถูกทำลายภาพเหล่านี้ฝังแน่นอยู่ในใจ เพราะมันเชื่อมโยงอาวุธเข้ากับดราม่าของมนุษย์รอบข้างดังนั้น อาวุธที่มีชื่อเสียงจากหนังสงครามจึงไม่ใช่แค่ของประกอบฉาก แต่คือสัญลักษณ์คือตัวเล่าเรื่อง และคือตัวละครที่ผู้ชมไม่มีวันลืมเลือนตั้งแต่ปืนไรเฟิลใน Saving Private Ryan ไปจนถึงดาบใน Braveheart จากปืนกลใน Full Metal Jacket ไปจนถึงธนูใน 300 อาวุธเหล่านี้สะท้อนถึงประวัติศาสตร์การเสียสละความกล้าหาญและบางครั้งยังแสดงถึงต้นทุนอันโหดร้ายของสงคราม มันยกระดับความยิ่งใหญ่ของภาพยนตร์พร้อมทั้งย้ำเตือนเราถึงความจริงอันโหดร้ายที่เรื่องราวเหล่านี้ได้รับแรงบันดาลใจมาดังนั้นครั้งหน้าที่คุณดูหนังสงครามแล้วเห็นอาวุธในมือของตัวละคร ลองหยุดคิดสักนิดว่ามันแทนค่าอะไรไม่ใช่แค่พลังการทำลาย แต่ยังหมายถึงเรื่องราวสัญลักษณ์ และมรดกทางภาพยนตร์เพราะเบื้องหลังทุกฉากสงครามอันยิ่งใหญ่ล้วนมีอาวุธที่ช่วยทำให้มันกลายเป็นตำนาน และทั้งหมดนี้คือรีวิวที่เราพาคุณเดินทางผ่านอาวุธจากหนังสงครามที่มีชื่อเสียงที่สุด ขอบคุณที่อยู่กับผมจนจบ และผมจะขอทิ้งท้ายไว้ด้วยคำเหล่านี้ว่า อาวุธที่มีชื่อเสียงจากหนังสงครามมหาวิทยาลัย